การปรับหน้าโปรไฟล์ให้เป็นหน้าร้านขายดี ใครบ้างที่วันนี้มาสร้างรายได้จาก TikTok นะ แต่ยังไม่รู้ค่ะครูว่าหนูเนี่ยจะต้องปรับหน้าช่องของหนูยังไง ทิศทางของช่องที่มีคุณภาพเนี่ยเขาดูกันยังไง วันนี้ครูยุ้ยจะมี 5 checklist ค่ะ มาให้พี่ๆได้ปรับแล้วก็ checklist ไปด้วยกันค่ะ
มาที่จุดแรกเลยค่ะ จุดแรกควรเป็นชื่อนะคะ ชื่อควรเป็นชื่อที่สั้นกระชับ และเพื่อนเนี่ยรู้จักเลยนะ ยกตัวอย่างอย่างช่องของครูยุ้ยนะคะ ก็คือชื่อครูยุ้ยพัชนันนะคะ ครูยุ้ยธรรมดามีเยอะแยะมากมายเลย แต่ครูยุ้ยพัชนันมีอยู่คนเดียวค่ะ อาจจะเป็นครูยุ้ยสอนนักขายมือโปร ครูยุ้ยสอนออนไลน์นะคะ คนอื่นเขาก็ตั้งชื่อกันทั่วไปอยู่แล้ว แต่ช่องนี้ค่ะครูยุ้ยพัชนันมีอยู่คนเดียวใน TikTok ค่ะ เวลาไปที่ไหนเนี่ยเพื่อนๆก็จะจำได้จำง่ายแล้วก็คุ้นหูนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างตัวตนที่ชัดเจนอีกแบบหนึ่ง จุดที่ 2 จะเป็นเรื่องของรูปนะ รูปพี่ๆดูนะ รูปของครูยุ้ยค่ะ จะเป็นครึ่งตัวหน้าตรงนะคะ หรืออาจจะเอียง 45 องศา แต่พื้นหลังค่ะจะเป็นพื้นเรียบนะคะ เราจะไม่เอาพื้นที่รกๆนะคะ เอามาใส่พื้นหลังเพราะว่าอะไร เราต้องการให้ตัวเราอะค่ะ โดดเด่นทะลุออกมาหน้าจอนั่นเองค่ะ จุดที่ 3 เรื่องของ bio นะคะ bio เราเป็นใครมาทำอะไรแล้วไลฟ์สดกี่โมงนะคะ ต้องชัดเจนค่ะนะคะ อย่างครูยุ้ยตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดเวลาไลฟ์สดนะคะ แต่ก็มีการทำคลิปอัปโหลดเพื่อเป็นการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานสอนเยอะมากๆเลย ก็เลยต้องใช้วิธีการอัปโหลดคลิปค่ะ และถ้าเกิดว่าคลิปในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นแล้วเพียงพอแล้วเนี่ยครูยุ้ยจะมาทำ playlist ให้นะคะ แยกเป็นหมวดหมู่ให้ค่ะ จุดที่ 3 เมื่อกี้เรื่องของ bio ต่อไปจุดที่ 4 ค่ะ นี่เลยนะคะ เมื่อ bio เราชัดเจนค่ะ จุดที่ 4 จะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์หน้าช่องของเราจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ bio ของเรา bio คือตัวกำหนดทิศทางการทำช่องนะคะ เมื่อ bio เราชัดเจนค่ะว่าครูยุ้ยเป็นที่ปรึกษาการขายการตลาดออนไลน์ คอนเทนต์หน้าช่องของครูก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์ถูกไหมคะ หรืออาจจะเป็นงานสอนที่ครูยุ้ยไปสอนในที่ต่างๆนะคะ ครูยุ้ยก็จะมาอัปเดตให้ทำคลิปรีวิวเรื่องของการเรียนการสอนให้นะคะ รวมถึงเคล็ดลับต่างๆในการทำออนไลน์นั่นเองค่ะ อันนี้แหละเป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกับ bio ค่ะ วันนี้ถ้า bio ของครูยุ้ยชัดเจนขนาดนี้แล้ว เวลาที่ AI นำส่งค่ะ เขาก็จะนำส่งแบบนี้ละค่ะ ไปให้กับคนที่สนใจเกี่ยวกับการสร้างรายได้จากออนไลน์นั่นเองค่ะ ครูยุ้ยก็ไม่สามารถที่จะเอาคลิปหมาคลิปแมว เอาคลิปกินส้มตำนะคะ เอาคลิป งานปาร์ตี้ต่างๆนะคะ ไม่สามารถที่จะเอามาลงตรงนี้ได้เลย นอกจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานของเราค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะที่ครูยุ้ยอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของตะกร้าตรงนี้ค่ะ เมื่อช่องทางของพี่ชัดเจนแล้ว ชื่อชัดเจน รูปชัดเจน แล้วก็ตัวไบโอชัดเจน คอนเทนต์หน้าช่องชัดเจน จุดที่ 5 คือตะกร้าค่ะ เมื่อทุกอย่างชัดเจนแล้วสินค้าที่เอามาขายในช่องของเรานะคะครูยุ้ยก็เป็นนายหน้าเนาะโดยการที่เอาสินค้าที่เกี่ยวกับการทำออนไลน์ค่ะ เอามาติดตะกร้านั่นเองค่ะ เราก็จะไม่มีของกินเห็นไหมคะพี่ๆก็จะมีเรื่องของหนังสือเรื่องของไมโครโฟนนะคะต่างๆเห็นไหมคะนะเพื่อให้สอดคล้องกับช่องของเราค่ะ อันนี้แหละก็จะเป็นช่องของครูยุ้ยช่องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นนายหน้าได้ เพราะว่าเราเซตช่องนี้เป็นช่องของการเรียนการสอนและเป็นช่องประเภทส่วนตัวค่ะ ก็สามารถที่จะทำนายหน้าได้ค่ะ ดังนั้นค่ะก็จะมี 5 จุดนะ ทวนค่ะ จุดแรกชื่อ จุดที่ 2 รูป จุดที่ 3 คือไบโอค่ะ หรือประวัตินั่นเอง จุดที่ 4 ก็คือคอนเทนต์หน้าช่องค่ะ จุดที่ 5 ก็คือตะกร้าสินค้านั่นเอง ทุกอย่างต้องสอดคล้องกันค่ะ และนี่แหละเรียกว่าช่องที่สามารถที่จะเป็นช่องปรับหน้าโปรไฟล์ให้เป็นหน้าร้านขายดีได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวิธีการเช็คง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เซต5 อย่างนี้นะพี่ๆก็จะทำให้ช่องเราค่ะ เป็นช่องที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และส่งไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ และฝากติดตามครูยุ้ยด้วยนะครูยุ้ยจะมีเทคนิคในการสร้างรายได้จาก TikTok มาให้พี่ๆเรื่อยๆค่ะ ติดตามครูยุ้ยด้วยนะคะ